สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง พัฒนาสื่อการเรียนการสอน เรื่องวิธีการป้องกันการโดนแฮ็กข้อมูล ที่พัฒนาด้วยแอปพลิเคชัน CapCut สาเหตุของการโดนแฮ็กข้อมูล 1. ตั้งรหัสผ่านที่เดาง่ายเกินไป หากเราตั้งรหัสผ่านที่ง่ายเกินไป แฮกเกอร์จะทำการเดารหัสผ่านได้ อย่างเช่น วันเกิด เบอร์โทร บ้านเลขที่ บัตรประชาชน เพราะข้อมูลเหล่านี้หาได้ง่ายจากอินเทอร์เน็ต ข้อนี้ถือว่าเสี่ยงมากๆ สำหรับคนที่ตั้งรหัสผ่านเดาง่ายๆ แม้จำง่ายก็จริง แต่แฮกเกอร์รู้ก็ขโมยไปแบบเนียนๆได้เหมือนกัน 2. ชอบใช้ Wi-Fi สาธารณะ เพราะการใช้ Wi-Fi สาธารณะเสี่ยงต่อการถูกโจมตีทางไซเบอร์ โดยที่บุคคลภายนอกเข้ามาแทรกกลางการสื่อสารระหว่างผู้เข้าร่วม2คน แทนที่จะแชร์ข้อมูลโดยตรงระหว่างเซิร์ฟเวอร์และ client การเชื่อมต่อนั้นจะถูกเข้ามาแทรกด้วยคนกลางแทน แฮกเกอร์ที่เข้าถึงเครือข่ายแบบสาธารณะ ก็สามารถดักจับการรับส่งข้อมูลต่างๆได้ รวมถึงดักฟัง หรือแม้แต่การขัดขวางการสื่อสารระหว่างสองเครื่อง และขโมยข้อมูลส่วนตัวไปได้ ซึ่งเป็นปัญหาด้านความปลอดภัยที่ร้ายแรงมาก 3. ไม่อัปเดตซอฟต์แวร์มือถือ เพราะสมาร์ทโฟนก็ไม่ต่างอะไรจากคอมพิวเตอร์ ซึ่งนักแฮกเกอร์ก็พยายามหาทางเจาะข้อมูลอยู่ตลอดเวลา เพื่อใช้โจรกรรมข้อมูลในสมาร์ทโฟน เพื่อไปหาผลประโยชน์ ในขณะเดียวกัน ทีมรักษาความปลอดภัย ก็พยายามตรวจหาช่องโหว่ที่เกิดขึ้นอยู่เสมอ เช่นกัน เมื่อแฮกเกอร์พบช่องโหว่ ทีมผู้พัฒนาก็จะต้องรีบเร่งหาทางปิดช่องโหว่นั้น ผ่านแพทย์รักษาความปลอดภัย วนเวียนแบบนี้ไปเรื่อยๆ หากสังเกตดีๆ สมาร์ทโฟนแบรนด์ที่มีมาตรฐานหน่อย จะมีการอัปเดตเซิร์ฟเวอร์ให้สมาร์ทโฟนเป็นประจำทุกเดือน เราอาจจะรู้สึกว่าไม่เห็นจะช่วยให้สมาร์ทโฟนมีลูกเล่นเพิ่มขึ้นเลย แต่ความจริงแล้วช่องโหว่ที่คุณไม่รู้ว่ามันมีอยู่ได้ถูกปิดลงไปแล้วตั้งหาก 4. ไม่ลงแอนตี้ไวรัส หากไม่ลงแอนตี้ไวรัสเลย รายละเอียดบัตรเครดิต ข้อมูลส่วนบุคคล และข้อมูลสำคัญที่อยู่ในมือถือ อาจจะไม่ปลอดภัย 5. ติดตั้งแอปนอกเหนือจาก App Store หรือ Google Play เพราะแอปที่เราเอามาติดตั้งเองแบบไม่ผ่าน Play Store หรือ App Store นั้น คนที่เอามาปล่อยหรือคนที่ทำไฟล์ลักษณะนี้ให้เราใช้ อาจมีการสอดไส้ฝังไวรัส มัลแวร์ หรือสคริปต์ดักข้อมูลเอาไว้ในไดรฟ์ได้ ซึ่งตัวไวรัสหรือมัลแวร์ที่ว่านี้อาจจะไม่ได้ทำร้ายกับเครื่องโดยตรง แต่เป็นการสร้างความวุ่นวาย เช่น มีโฆษณาขึ้นมาตลอดเวลา หรือเข้าเว็บแล้วพาเราไปลิงก์ที่เราไม่ต้องการ หรือสร้างไอคอนมาใหม่แบบที่เราไม่รู้ตัว ที่โหดสุดคือการดูดเก็บข้อมูลในเครื่องไป ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพหรือรหัส password ต่างๆ ยิ่งถ้าเราไปทำธุรกรรมอะไรผ่านแอปนี้มีสิทธิ์หมดตัวได้ง่ายๆเลย 6. ลืมล็อกมือถือ หากเราลืมล็อกมือถือ แล้วเราเกิดไปลืมมือถือไว้ที่ไหน ก็จะทำให้ผู้อื่นล้วงข้อมูลส่วนตัวในมือถือเราไปได้อย่างง่ายดาย วิธีการป้องกันการโดนแฮ็กข้อมูล 1. ระมัดระวังการใช้โซเชียลมีเดีย พึงระลึกไว้เสมอว่าบนโลกโซเชียลไม่มีคำว่าส่วนตัว หลายๆคนตกหลุมพรางในการเล่นโซเชียลด้วยความคิดที่ว่า การตั้งค่าให้เห็นเฉพาะเพื่อน คือการสร้างความเป็นส่วนตัว แต่ในความจริงแล้ว โพสต์ต่างๆ ที่เราได้นำขึ้นไปบนโลกโซเชียลย่อมกลายเป็นสิ่งของสาธารณะ ที่ไม่ว่าใครก็ตาม ก็สามารถเห็นได้ ถึงแม้วันนี้เราจะโพสต์รูปภาพหรือข้อความต่างๆ ให้เฉพาะกลุ่มเพื่อนได้เห็น แต่มั่นใจได้อย่างไรว่า พวกเขาเหล่านั้นจะไม่กดเซฟหรือกดส่งโพสต์เหล่านี้ให้บุคคลที่3ได้รับรู้ และควรระมัดระวังในการลงข้อมูลสำคัญๆที่เกี่ยวกับตัวเรา เช่น ชื่อ นามสกุล เบอร์โทรศัพท์ ID LINE ที่อยู่ หรือแม้แต่การเช็คอิน เพื่อบอกสถานที่ในบางครั้ง ก็อาจเป็นการนำภัยมาสู่เรา โดยที่ไม่รู้ตัวได้เช่นเดียวกัน โดยเฉพาะการโพสต์อวดทรัพย์สิน รูปถ่ายของบ้าน การบ่งบอกสถานะว่ากำลังอยู่คนเดียว เป็นต้น 2. อัปเดตซอฟต์แวร์มือถือเสมอ เพราะการอัปเดตซอฟต์แวร์มือถือเป็นประจำ เป็นการอุดช่องว่าง ไม่ให้แฮกเกอร์นำข้อมูลของเราไปหาผลประโยชน์ส่วนตัวได้ 3. ปิดการแชร์ location เมื่อไม่ได้ใช้งาน เพราะหากไม่ปิดการแชร์ location อาจทำให้เราถูกแฮกข้อมูลได้ 4. ตั้งรหัสผ่านให้ยากต่อการคาดเดา รหัสผ่านนั้นเป็นเสมือนกุญแจที่ป้องกันแฮกเกอร์ไม่ให้เข้าถึงข้อมูลของเรา เพราะฉะนั้นเราจึงควรตั้งรหัสผ่านที่เดายาก ประกอบด้วยตัวอักษรทั้งตัวใหญ่และตัวเล็ก รวมถึงตัวเลข หรืออาจจะใช้ตัวอักขระพิเศษเข้าไปด้วย และถ้าเป็นไปได้ควรตั้งรหัสผ่านของแต่ละบัญชีให้แตกต่างกัน เพราะถ้าหากบัญชีใดโดนแฮ็กได้ อย่างน้อยบัญชีอื่นๆ ก็จะได้ไม่โดนไปด้วย 5. ไม่เปิดเผยข้อมูลส่วนตัวในที่สาธารณะ ถ้าหากเราเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวในที่สาธารณะ ก็เปรียบเสมือนเปิดประตูให้นักแฮกเกอร์ทำการแฮกข้อมูลของเราได้ง่ายยิ่งขึ้น 6. ล็อกหน้าจอมือถือทุกครั้งหลังใช้งาน อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุด ทุกคนควรทำคือการล็อกมือถือ ควรตั้งรหัสผ่านสำหรับการปลดล็อกมือถือ ถ้าหากมีมือถือรุ่นใหม่ๆ ก็อาจใช้การล็อกด้วยลายนิ้วมือ หรือสแกนใบหน้า เพื่อป้องกันไม่ให้คนอื่นแอบใช้มือถือเรา เพราะในมือถือนั้นมีข้อมูลและบัญชีต่างๆ ล็อกอินไว้มากมาย ถ้าหากมีคนไม่ดีสามารถปลดล็อกมือถือเราได้ รับรองว่างานเข้าแน่นอน ตัวอย่างของการโดนแฮ็กข้อมูลใน Facebook หากเรากดเข้าไปในลิงก์ จะทำให้เราถูกแฮ็กข้อมูลได้ สมาชิกในกลุ่ม 1. นายณัฐกิจฉายศรี เลขที่ 1 2. นางสาวอัชรา สิงหชัย เลขที่ 28 3. นางสาวเพ็ญฤดี กาญจนโกสุม เลขที่ 30 4. นางสาวยุรฉัตรรุ่งเรือง เลขที่ 34 5. นางสาววรนุช พรหมพิลา เลขที่ 35 พวกเราคือนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6/4 ขอจบการบรรยายให้ความรู้เรื่องวิธีการป้องกันการโดนแฮ็กข้อมูลไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ